สามีฉันเอาฉันมาขายเพื่อแลกกับเงินไม่กี่หมื่นมันติดหนี้พนันทำไมผู้หญิงอย่างเราต้องเกิดมาเป็นทาสรับใช้ผู้ชายด้วยมันไม่ยุติธรรมเลย
คุณท่านเนี่ยก็รักคุณนายแค่คนเดียวนั่นแหละค่ะมันก็แค่ของเล่นของคุณท่านก็แค่นั้นเองค่ะแล้วพอมันท้องนะคะคุณท่านก็จะเฉดหัวมันทิ้งค่ะ คุณท่านคะ
เฮ้ตกใจหมด
แหมทำเป็นขวัญอ่อนนะคะเห็นเมื่อคืนเนี่ยยังฟิตปั๋งอยู่เลยอุ้ย วันนี้คุณท่านนี่ดูหล่อขึ้นเป็น10 ปีเลยนะคะ
มันไม่ถึงขนาดนั้น
แบบนี้สินะคะที่เขาเรียกว่ากินเด็กแล้วมันจะเป็นอมตะนะคะ ใช่ไหมคะใช่ไหม
ไอ้แกก็พูดเกินไป
คุณท่านเนี่ยคงจะเด็ดมากเลยใช่ไหมคะเมื่อคืนเนี่ยเอได้ยินนะคะอีซินนี่มันร้องระงมเลยโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ย
แกนี่รู้ดีจริงๆเลยงั้น เอาตังไปกินไอติม
เฮ้ยคุณท่านคะขอบคุณค่ะ อุ้ย
เมียจ๋าหิวข้าวหรือยังจ๊ะเราไปกินข้าวกันไหม
เมื่อคืนยังกินไม่อิ่มอีกเหรอ
นี่แกเอ้ย
แกคิดว่าอยู่ที่นี่ แล้วจะนั่งสวยๆ เชิดหน้าชูตาเป็นนางบำเรอให้ผัวฉันอย่างนั้นเหรอ ทำไมแกไม่ออกไปทำงานบ้าน ลุกขึ้น ไปออกไปซักผ้าถูพื้นล้างจาน
หนูต้องทำงานพวกนั้นด้วยเหรอคะ ไหนในใบสัญญา บอกว่าหนูแค่รับใช้คุณท่านแล้วพอหนูคลอดลูกชายอ่ะ หนูก็จะได้เป็นอิสระไง
อย่าเถียง แกคิดว่าแกเป็นใคร ฉันจะเตือนความจำให้แกอีกทีนะ แกก็เป็นแค่ทาสที่ฉันซื้อแกมา ฉันสั่งอะไรแกก็ต้องทำ ไม่ใช่วันๆ เอาแต่นอนอ้าขาอย่างเดียว ที่นี่ไม่ใช่สถานสงเคราะห์ ที่ใครจะมากินฟรีอยู่ฟรี นางเอ อีเอ
ค่ะคุณนายค่ะ แหมเรียกสะดังเชียมีใครตาย มีอะไรให้รับใช้เหรอคะ
ต่อไปเนี้ยแกไม่ต้องทำงานบ้านแล้วนะ
คุณนายคะ แค่หนูมาจบคุณท่านนิดเดียวคุณนายถึงจะไล่หนูออกเลยเหรอคะคุณนายคุณนายไล่หนูออกไปแล้วนะคะถ้าคุณนายไล่หนูออกหนูจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกหนูมีลูกตั้ง12 คน
โอ้ยอีนี่ก็อีกคน ฟังให้จบก่อนสิ งานบ้านที่แกทำทั้งหมด ยกให้มันทำ แล้วจับตาดูมันให้ดีด้วย
จริงเหรอคะคุณท่าน ได้เลยค่ะหนูเนี่ยจะจับตาดูมันอย่างดีเลยค่ะ มานี่ ชัดช้าชัดช้าชัดช้าเดี๋ยวก็ตบเลยนี่ไป เอา แน่แน่ แกเห็นร้านนู่นไหมฮะนู่นนั่นนั่นน่ะกวาดให้หมดกวาดให้เร็วเสร็จแล้วก็ไปล้างจานไปซักผ้าต่อ กวาดไม่หมดแกไม่ต้องกินข้าว โน่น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  ทำตัวอีดอดนะมึงเนี่ยเอ้า แล้วเดี๋ยวกูเนี่ย จะไปเอาผ้ามาเพิ่มให้มึง มึงเตรียมตัวไว้ได้เลยว่ามึงเนี่ยจะต้องซักจนมือมึงเนี่ยเปื่อยแน่ ซักไป นี่อีเซน มึงล้างจานยังไงของมึงฮะมึงแหกตาดูสิมันสะอาดตรงไหนเนี่ย เอาไปล้างใหม่ให้หมด
ลูกแม่ ป่านนี้ลูกจะเป็นยังไงบ้าง พ่อจะดูแลหนูดีเท่าแม่ไหม
รอนานไหมจ๊ะ นี่พี่รีบกินข้าวแล้วรีบมากินหนูต่อเลยนะเนี่ย